ดีครับ สวัสดีครับ วันอังคารที่ 7 เมษายน 2563 คริสตศักราช 2020 นะทักทายทุกคนที่เข้ามานะครับน่ารักน่ารักครับ วันนี้จะตอบกันให้ได้คำตอบที่ เหมือนกับคำตอบ 39 บาทที่ตอบหลังไมค์เนาะแต่ว่าคำตอบมีความแม่นยำและชัดเจนในระดับที่น่าพอใจนะถ้าถามว่าเคยทายผิดพลาดไหมมันก็เคยทายผิดพลาดนั่นแหละเพราะหมอดูก็คือนักทำนายนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ แต่โดยส่วนใหญ่สถิติแล้วเราเป็นหมอดูอาชีพนะครับส่วนใหญ่มักจะทายถูกไม่ใช่พูดเข้าข้างตัวเองนะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะอ่ะมาดูต่อนะครับ นะครับขอบคุณนะครับคุณอามีนาน่ารักจังเลยนินจาที่แชร์ให้นะครับขอบคุณนะครับ ผมตอบช้าคุยช้าก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะนะครับ ท่านใดที่ร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชธรรมนัสธรรมวรันกรเนาะนะครับ 0932256825 นะครับต่อมานะครับ นะครับต่อมานะครับ ยิปซีคือชีวิตคุณมนชยาที่น่ารักน้องมนชยาที่น่ารักมาถูกทางแล้วน้องมาปางคนสวยครั้งหน้าน้องปางคนสวยน้องใส่ วันที่เกิดนะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสด้วยแล้วก็ใส่เลข1มาข้างหน้าเนาะคำถามที่2ก็แชร์ไป2แชร์นะแชร์ Facebook ปักเฟซสาธารณะแล้วก็แชร์ไป2แชร์ก็พิมพ์ว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วค่ะชื่อเล่นชื่อมะปาง นะครับนะครับชื่อเล่นชื่อมะปางนะครับเกิด31ตุลา2534มะแม่อยากทราบว่าไพ่อยากบอกอะไรในช่วงนี้จริงๆนี่คือหนึ่งคำถามที่หมอภัทรไม่แนะนำให้ถามนะเนาะเพราะว่ามันกว้างมากแล้วมันต้องดึงจิตเยอะมากแต่อันนี้อนุโลมให้เนาะครั้งนี้อนุโลมให้นะจ๊ะคนสวยนะครับ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับมันกว้างมากจริงๆนะครับเพราะว่าตำแหน่งของไพ่แต่ละใบเนี่ยทายได้หลากหลายมากแล้วก็เลยอยากจะให้เจาะจิตเจาะใจนะฉะนั้นคำถามที่2น้องมะปางคนสวยนะชื่อเหมือนกับไอ้มะปางเดอะวอยนะครับน้องสาวหมอภัทรเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับระวังคนหักหลังทิ่มแทง คนที่ไว้ใจไม่ได้ บางทีคนใกล้ตัวเรานี่แหละนะถ้าไม่ใช่เพื่อนก็ใครนี่แหละใกล้ตัวระวังไว้นะครับหักหลังทิ่มแทงฉะนั้นการที่ให้ใครยืมการเงินการทองก็ไม่น่าไว้ใจนะครับ คนที่ไว้ใจอาจจะคนใกล้ตัวหรือร้ายที่สุดก็ได้นะครับผมตอบสั้นๆตรงนี้ก่อนเนาะระมัดระวังตัวนะลูกช่วงนี้ทำบุญน้องหมาน้องแมวที่ไหนก็ได้นะวัดนะครับนะครับหมอภัทรเปิดโครงการอันนิดนึงนะครับใครอยากเช็คดวงส่วนตัวหมอภัทรนะครับ เช็คดวงการกุศลกับหมอภัทรแบบ gift set ประหยัดนะอยากรู้เรื่องเยอะๆนะครับให้ไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชแล้วเอา capture ภาพไปฝากไว้ที่เพจที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ capture ภาพไปที่เพจได้ฝากปักหมุดไว้นะครับแล้วหมอภัทรจะทักไปให้อันนั้นคือโปรโมชั่นพิเศษนะทำบุญตามศรัทธานะส่วนที่ท่านใดใจน่ารักน่ารักตะมุตะมิอยากจะทำบุญที่นี่ทำได้นะครับอย่าชื่อถ้าไม่เห็นบัญชีบอกหมอภัทรนะหมอภัทรจะได้บอกเลขบัญชีให้นะครับพร้อมเพย์เนาะท่านที่ยังเดือดร้อนการเงินทองเรามาดูดวงการกุศลกันแต่ท่านแชร์ให้ผมเถอะนะเดือดร้อนการเงินทองเรามาดูดวงกันตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับจัดให้เต็มนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสู้ๆนะน้องมาปางคำถามที่2ตามมานะครับ แชร์แล้วยิปซีคือชีวิต1นะครับอังคารที่30มีนานะครับราศีมีนนะครับลองข้างหน้าใส่ราศีมีนให้ด้วยนะครับปีจอนะครับปีจออายุ38ปีความรักช่วงนี้แฟนเป็นยังไงคะทะเลาะกันบ่อยเหรอครับน้องจอยนะครับช่วงนี้ใครมีความรักจัดเต็มเด้อในช่วงของโควิด -19 วันนี้ความรักจัดเต็มเลยเนาะเน้นๆนะครับเน้นในเรื่องของความรักมากๆเลยนะแต่คำถามอื่นก็ถามได้นะแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของความรักกันเนาะเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกคนนะครับนะตอบช้านิดทำหน่อยรอสักนิดนึงเนาะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel capture ภาพไปถ้าอยากดูดวงแบบจุใจตอนนี้จัดนะครับ จัดการกุศลก็คือทำบุญตามศรัทธาไปฝากไว้ที่เพจนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ตรงหน้าไมค์ตรงนี้นะครับท่านที่เดือดร้อนท่านแค่แชร์ไปนะแล้วทำตามกฎกติกานะ เอาตรงตามกฎกติกาแบบนี้ฮะ1แชร์แล้วค่ะยิปซีคือชีวิต1ก็ได้ยังไงก็ได้นะอย่างนี้นะครับจะไม่พิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ได้นะครับแต่คำถามที่1คือ1ยิปซีคือชีวิตนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะเจจอยนะครับชื่อเล่นนะครับวันอังคารที่30มีนาราศีมีน2525ปีจอ38ความรักช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยมากนะครับเดี๋ยวดูซิว่าจะไปยังไงกันเนาะ Magician นะครับ Magician เนี่ย Magician บางทีที่ทะเลาะกันไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะคนที่เราทะเลาะคนฟังให้ดีนะคนที่เราทะเลาะเขาอาจจะมีจิตใจที่ไปแบ่งหรือพักวางไว้กับ เรื่องบางเรื่องมุมบางมุมสถานภาพสังคมบางสังคมไว้ รวมถึงบางครั้งอาจจะมีความรู้สึก จิตใจนิดกับใครบางคนอยู่ก็ได้ บางเรื่องบางราวนะอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่เขามีความรู้สึกว่า คล้ายๆจะฟรีอิสระนิดนึงเนี่ยไม่ชอบที่จะ ให้ใครมาบงการชีวิตของเขามากในช่วงนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าถึงทะเลาะกันบ่อยแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ แตกหักกันรุนแรงอะไรกันไหมช่วงนี้มากๆไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นขอตอบระยะสั้นๆตรงนี้ก่อนนะเพราะว่ามีคนเข้ามาหลายคนเนาะนะเอาเป็นว่าถ้าใจเย็นๆนะครับแล้วเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดีแล้วก็พยายามทำกับข้าวให้อร่อยพยายามดูแลแบบสม่ำเสมอดูเรื่องอะไรแต่เป็นแบบกุลสตรีนิดนึงนะครับเหมือนลูกสาวที่น่ารักของหมอภัทรนะครับเขาเป็นคนค่อนข้างน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ มีความเป็นผู้หญิงสูงอะไรนะครับอย่างเงี้ยนะเนาะอาจจะตอบสั้นนิดนึงนะเช็คดวงส่วนตัวนะครับเช็คดวงส่วนตัวทักโดยตรงดูดวงแบบว่าเต็ม steam หนักจัดหนักจะมีค่าครูอีกโปรหนึ่งแต่ท่านใดอยากเช็คดวงการกุศลนะครับท่านจะรู้คำตอบที่ท่านอยากรู้เลยไอสิ่งที่ท่านอยากรู้เลยนะครับตอนนี้เช็คดวงการกุศลวิธีการง่ายๆท่านไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่ง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชและ capture ไปวางไว้ที่เพจหมอภัทรยิปซีโคราชตรงที่ปักหมุดไว้แล้วผมจะไปทักท่านสกิดท่านต๊อกแต๊กถ้าบุญตาศรัทธาทำยังไงล่ะ งบน้อยก็ทำน้อยไปฉันมีเงินมากฉันอยากจะช่วยหมอภัทรก็ทำบุญมากไปงบน้อยก็ทำน้อยไปนะครับแล้วก็ นะครับข้างตอนนี้ตรงที่ผมไลฟ์สดตรงนี้นะครับมีช่องทางในการบริจาคได้นะครับช่องทางการบริจาคได้นะครับเป็นเบอร์พร้อมเพย์หมอภัทรได้เลยนะถ้าท่านจะอยากบริจาคเนาะนะครับก็คือเบอร์พร้อมเพย์นะครับหรือจะเป็นธนาคารกรุงเทพก็ได้นะธนาคารกรุงเทพนะครับก็มีเลขที่บัญชีนะครับ ก็ สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันกับหมอภัทรได้เนาะหมอภัทรมีน้องหมาน้องแมวเยอะท่านที่เดือดร้อนไม่จำเป็นนะเรามาดูคำถามกันต่อไปเนาะนะครับมาดูคำถามกันต่อไปนะขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะมารอบดึกเนี่ยคนน้อยนิดนึงแต่ก็จะตอบทุกคนฉะนั้นคำถามที่2บางคนชอบถามผมบ่อยมากเลย ฉันไม่มีเงิน แต่ฉันอยากจะดูดวงตรงนี้ฉันทุกข์ใจมากฉันดูดวงแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทได้ไหมโอ้ยินดีครับคุณลูกดวงยินดีมากๆครับแต่วันนี้ limit แค่3คำถามพอแต่มาครั้งละ1คำถามนะคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์ แนะนำเคล็ดลับในการแชร์แชร์ที่ Facebook พอปรับ Facebook เองสาธารณะแชร์ที่ Facebook พอในช่วงนี้ถ้าแชร์ลงกลุ่มต่างๆ ต้องเป็นกลุ่มที่เข้าลงได้ไงก็เลยไม่อยากจะ <laughs> ไม่ค่อยเน้นลงกลุ่มก็เลยเอาแค่แชร์ที่ Facebook พอนะครับนะแชร์สร้างกุศลแชร์เป็นสะพานบุญให้คนอื่นไปเนาะแชร์ทุก5นาทีก็ได้นะถ้ารักกันเนาะอย่างนั้นนะครับและวิธีนะคำถามแรกก็1ยิปซีคือชีวิตหลังจากแชร์ไปแล้วนะครับก็ตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะยิปซีคือชีวิตนะครับ1ยิปซีคือชีวิตโนแรนนะแชร์แล้วครับ1กรกฎาคมสิ่งที่ขาดไปคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่ขาดไปของน้องโนแรนคือวันเกิดนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยขาดไปใช่ไหม1กรกฎาคมราศีอะไรราศีมีนราศีเมถุนใช่ไหมราศีเมถุนนะครับขาดราศีไปปีเถาะนะลูกปีเถาะนะครับสระเอถอถุงสระอาสระนะลูกไม่ใช่ปีเถอะนะลูกนะคนไทยตกเยอะนะ งานความรักไพ่อยากบอกอะไรครับ เอาอย่างนี้ไหมครับถามทีละข้อเนาะหมอภัทรรอแล้วเดี๋ยวพิมพ์คำถามมาใหม่เนาะการงานต้องขยายความว่าตกงานหรือมีงานนะหมอภัทรจะตอบให้ปังปังปังความรักต้องบอกด้วยนะครับมีคู่ไม่มีคู่โสดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะต้องขออภัยแล้วต้องขอข้ามไปก่อนเนาะเนื่องจากคำถามไม่ชัดเจนแต่ข้ามไปนี่ไม่ใช่ทอดทิ้งนะเดี๋ยวพิมพ์วนเข้ามาใหม่เนาะพิมพ์วนเข้ามาใหม่นะครับเนาะขอหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะขอหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะครับนะครับร่วมบริจาคได้นะครับ 0932256825 เนาะจะได้เจอหน้าอันเบื่อๆหน้าตรงนี้หน้าอันเบื่อๆเนาะครับเนาะเพราะว่า หมาแมวหมดอาหารแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คนก็ต้มมาม่าแล้วในยุคโควิด -19 นะเล็กๆน้อยๆนะท่านที่เดือดร้อนก็ไม่ต้องนะครับเนาะเห็นใจซึ่งกันและกันนี่แหละครับแต่ท่านที่พอมีจิตที่มีความรู้สึกว่าฉันพอช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับแล้วก็บางคนบอกโอ๊ยดูดวงตรงนี้ไม่จุใจโอ๊ยหมอภัทรหนูจะนอนแล้วตรงนี้ทำยังไงหนูจะดูดวงกับหมอภัทรง่ายนิดเดียวครูดวงกับครูภัทรนะจะเปลี่ยนคำว่าหมอเป็นครูภัทรพอท่านก็แค่ไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่ง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราช capture ไปวางไว้ที่เพจ capture ไปวางไว้ที่เพจไอ้ตรงที่เขาปักหมุดไว้แล้วผมจะไปทักท่านเองนะไล่ทยอยท่านแล้วก็ให้นัดเวลาให้ตรงกันแล้วก็ดูดวงกันนะบางคนบอกอ๋อหมอภัทรหนูมีงบน้อยดูได้ไหมหุยคำว่าทำบุญตามศรัทธาคือตามศรัทธาไงอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวจะเจาะใจปัญหาทุกคนมีปัญหาจะเจาะใจตรงนั้นให้ รักทุกคนนะจ๊ะ24คือชีวิตคุณสุริรัตน์นะครับทศกูล36นะวันอาทิตย์ปีละกาปีนี้จะมีน้องไหมนะครับ <laughs> มาถูกทางแล้วนะ <laughs> สมมติหมอให้เขาจะถามเพศหญิงเพศชายนะเรื่องการมีน้องก็จะพอตอบให้ได้นะครับคุณน้องสุริรัตน์นะครับครั้งหน้าพิมพ์วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนมากกว่านี้เนาะนอกจากวันอาทิตย์ปีละกานะอันนี้ก็ให้มาเยอะแล้วแหละนะเอาก็น่ารักน่ารักนะครับ สุริรัตน์นะครับ8ไม้มีโอกาสมีบุตรนะ8ไม้มีโอกาสมีบุตรนะครับ ปีนี้นะครับมีโอกาสมีบุตร ผมนับปีโหราศาสตร์ไทยนะ1ปีของโหราศาสตร์ถือปีนี้จนถึงสงกรานต์ปีหน้านะครับบุตรดีนะครับบุตรดีนะครับแต่ต้อง ตัวเราและตัวของแฟนต้องทำสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับเนาะนะครับนฤมลพลอยสุขจ๋าครั้งหน้าพิมพ์คำว่า24คือชีวิต1ให้หมอภัทรด้วยนะครับ1 24คือชีวิตนะครับนะครั้งนี้ก็แชร์ไปให้อีกหมอภัทรอีก1แชร์แล้วนฤมลแล้วนฤมลที่น่ารักนะครับครั้งนี้ก็แชร์มาให้หมอภัทรอีกนะคำถามที่2จะรู้ไงคำถามที่2ก็2แชร์ปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะแล้วก็2แชร์ยังไงนะครับอย่างนี้นะครับ2แชร์นะครับ Facebook ไม่ถูกสแปมนะครับแต่การแชร์ลงกลุ่มมั่วๆถูกสแปมนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มีคำถามที่2ถามได้สิ ถามได้โอ้ยหนูเกรงใจจังเลยช่วงไม่ต้องเกรงใจนะครับคนไหนไม่มีเงินไม่มีทองแลกเปลี่ยนคือครูบาอาจารย์พิมพ์คำว่า24คือชีวิตทุกหนึ่งคำถามคือ1แชร์คำถามที่2 2 2แชร์คำถามที่3ก็3แชร์คือหมายถึงเพิ่มไปเรื่อยๆไงคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์นฤมลพลอยสุขใสนะครับ30 26วันจันทร์ปีกุลอ่ะมาค่อนข้างครบถ้วนช่วงเวลานี้ดวงการงานการเงินความรักเป็นยังไงหนูคะขออนุญาตนิดนึงอย่าหาว่านี่เลยเดี๋ยวหนูต้องแยกกันการงานตกงานมีงานหนูต้องขยายความให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับการเงินยังพอตอบได้ก้อมแก้มเนาะแต่ว่าอยากให้เรียนคำถามมาใหม่เนาะนะความรักต้องบอกด้วยในสารภาพโสดไม่โสดเนาะเดี๋ยววนมาใหม่เนาะวนมาใหม่นะกดแชร์ไปก่อนนะลูกเนาะนะครับถามทีละข้อสิคะที่รักคะ <laughs> ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ <laughs> ผมสาพูดเร็วแล้วนะครับ สุริรัตน์นะครับมีโอกาสมีบุตรนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ต่อมานะครับปาริมาพรคล้ายทับทิมผมข้ามไปได้ไงผมขออภัยนะคะผมข้ามไปเมื่อกี้นะแปลว่าผมเจอน้องแล้วผมข้ามไปแน่ๆเลยนะครับ24คือชีวิตแชร์แล้วค่ะแอม30กันยา 2525 นะครับ ปีจอวันนี้จะได้เงิน คือหรือมีคนโอนเงินมาให้ไหมคะเงินจากอะไรลูกถามไม่ละเอียดเลยหมอภัทรก็ตอบผิดพลาดจังเลยนะครับไพ่ขึ้น The World ช้าหรือชะลอเงินจากอะไรลูกไพ่ขึ้น The World เนี่ยหลายคนบอกว่าได้เลย 100% เพราะไพ่ The World เป็นไพ่เกรด A แต่ไพ่ตัวเนี้ยมันมีไพ่ตัวนิดหนึ่งนะครับไพ่ตัวเนี้ยมันเป็นไพ่ที่แปลกมากบางทีมันบอกว่า เวรกรรมมาติดกับตัวไพ่ไพ่กำลังสื่อสารว่า ถ้าเราทำอะไรบางครั้งถ้ามีการผิดพลาดผิดเพี้ยนไปเนี่ยหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าช้าหรือชะลอหรือบางทีถ้าผิดเพี้ยนไปเงินคือไม่รู้จากเงินจากอะไรบางคนอาจจะไม่ได้เงินตรงนี้โดยตรงแต่ว่าถ้าสร้างบุญสร้างบารมีจะมีการวนกลับหาเงินตรงนี้จะเข้ามาแต่ไม่รู้ช่องทางไหน นะแต่ไม่รู้ว่าช่องทางไหนยังไงก็ขอภาวนาขอให้ได้เงินเนาะเพราะว่าตรงนี้มันยังแปลว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้เงินตรงเนี้ยเป็นเงินจากอะไรยังไงเราขยายความให้เนาะเดี๋ยวผมเก็บไพ่ไว้ตรงนึงนะเก็บไพ่ไว้ก่อนเนาะ พยายามนี่คุณลูกดวงขานิดนึงค่ะกดตอนนี้ขออีกคนละหนึ่งแชร์ คุณลูกดวงเวลาถามดวงกับหมอกับครูภัทรเนี่ยคุณลูกดวง โฟกัสคำถามบอกเรื่องราวมาสักนิดหนึ่งดีก็ดีนะครับเราดูดวงกันตรงนี้เราจะได้รู้นะครับปัญหามันคืออะไรนะครับคุณลูกดวงบอกปัญหาไม่ละเอียดบางทีหมอภัทรตอบผิดพลาดได้เนาะคือหมอภัทรเป็นผู้สื่อสารเป็นสะพานเป็นตัวเชื่อมต่อเท่านั้นเองนะไม่ใช่เป็นเทวดานะลูกนะครับขอให้ใจรัวๆหน่อยนะครับท่านใดที่ร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวหมอภัทรยินดีนะครับช่วงนี้ ก็น้องแมวนะครับหมาแมวอดนะครับหมอภัทรพิมพ์เบอร์พร้อมเพย์ไปให้นะครับที่พิมพ์เป็นระยะนะที่ชื่อเพจหมอภัทรยิปซีโคราชนะหรือธรรมนัสธรรมวรันกรนะครับเนาะอันนี้นะครับเอามาต่อนะครับมาต่อนะครับ อามีนา นะจ๊ะนะอามีนาจ๊ะ1ยิปซีคือชีวิตนะครับยิปซีคือชีวิตนะชื่อเล่นชื่ออะไรจริงเหรอแชร์แล้วนฤมลพลอยสุขใสเอ๊ะเดี๋ยวอ๋อที่หมอภัทรบอกแล้วเนาะต่อมานะครับหนูแก้ไขคำถามหน่อยนะครับหมอภัทรรออยู่นะคะ ยิปซีคือชีวิตชื่อนายจักรพันธ์จันทรารักษ์2542อายุยังไม่เยอะเลยยังเป็นหนุ่มเหมือนกันเนี่ยนะครับ วันอังคารปีเถาะอยากดูเรื่องความงานการงานการเรียนหนูถามทีละข้อนะคะเดี๋ยวหนูวนมานะครับนะคำถามที่หนึ่งเกิด1ยิปซีคือชีวิตเนี่ยบอกด้วยชื่อเล่นก็พอนะลูกนะแล้วก็ใส่มานะเกิดวันที่เดือนพศ ลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาและขยายความความรักนะความรัก โสดไม่โสดใส่มานะการงานตกงานไม่มีงานใส่มาด้วยจะได้บอกแนวโน้มทิศทางนะครับ การเรียนต้องบอกด้วยนะครับว่าเรียนอยู่ปีไหนเรียนอยู่สถานภาพอย่างไรอะไรยังไงนะหรือกำลังจะเข้าสถาบันใดอะไรต้องบอกด้วยนะเนาะหมอภัทรขอข้ามไปก่อนนะต้องขออภัยนะครับ ต่อมานะครับยิปซีคือชีวิตนะครับช่วงนี้เช็คดวงการกุศลโควิดนะครับท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวนะครับไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชและ capture นะชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับไปฝากไว้ที่เพจหมอภัทรยิปซีโคราชตรงที่ปักหมุดไว้นะครับอยากเช็คดวงส่วนตัวตอนนี้จาก Executive ดูดวงเจาะใจการกุศลในเรื่องที่ท่านอยากรู้แบบสุด extreme นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แม่นยำแน่นอนนะมันละเอียดกับตรงนี้มันละเอียดกับตรงนี้เยอะนะครับทำบุญตามศรัทธาตามกุศลแต่ท่านใดอยากเช็คดวงแบบเชิงลึกมากๆอันนั้นก็ทักที่เพจนะครับทักที่เพจเนาะนะครับ24คือชีวิตแชร์แล้วนิกนะ17 เมษายน 2547 ปีลิงปีวอกนะครับก็ปีเดียวกับลูกสาวนี่ค่ะครั้งหน้าใส่หนูใส่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสให้หน่อยนะคะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับว่าเกิดอะไรนะ17ราศีเมษนะครับปีวอกนะครับนะเกณฑ์จะมีแฟนไหมคะนะรุ่นลูกสาวเลยนะครับมีครับขึ้นเดอะซีวูดนะครับแต่กว่าจะมีแฟนตอนนี้หนูต้องโฟกัสไปที่ความสำเร็จและเป้าหมายและสิ่งที่จะทำอะไรให้คมชัดลึกกับชีวิตหน่อยให้คุณค่ากับชีวิตหน่อยเรื่องเป้าหมายเรื่องการเรียนหรืออาจจะมีงานอดิเรกอะไรหรือเรียนรู้ในเรื่องของ เขาอะไรดิจิตอล โซเชียลก็ได้นะครับนั่นคือแนะนำนะครับอย่าเอาแค่เรื่องของความรักเพราะไพ่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าความแข็งแกร่งพอความแข็งแกร่งเข้ามาเนี่ยบางทีเราอย่ามุ่งเน้นไปเรื่องของความรักอย่างเดียวไพ่ตัวนี้แปลว่าความโชคดีเรื่องความรักแต่ถ้าไพ่ตัวเนี้ยลักษณะของตัวนี้คนที่ดีเข้ามาหาเราก็ต้องชอบคนที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้สวัสดีครับคุณสุภาพบุรุษวันครับสวัสดีครับนะครับนะยังไม่นอนเหรอครับ ว่าจะนอนแล้วแหละจริงๆว่าจะไลฟ์สดตอน 4 ทุ่มแต่พอดีมีลูกดวงเขามาเช็คดวงเรื่องการมีบุตร อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ สร้างกุศลร่วมกันนะครับผมแชร์ไปหลายๆครั้งท่านใดเห็นปักหมุดไหมครับถ้าท่านที่เห็นปักหมุดกดหัวเราะมาด้วยนะครับที่ผมปักหมุดไว้ชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชธรรมนัสธรรมวรันกรถ้าเห็นผมปักหมุดกดหัวเราะมาด้วยนะครับตรงที่ผมปักหมุดนะจะเป็นเลขที่บัญชีนะครับเลขที่บัญชีสำหรับท่านที่อยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตเวลาน่าจะได้เจอดูดวงกันบ่อยๆหรือช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะครับนะเผื่อท่าน ตะมุตะมิอยากจะช่วยนะครับแต่ท่านที่ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะไม่สะดวกไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ว่ากันเนาะไม่ได้ว่ากันนะไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับแต่ท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวแบบการกุศล Executive นะท่านไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับแล้วท่าน capture ภาพไปฝากไว้ที่เพจแล้วผมไปทักไปเคาะท่านเองประตูบ้านท่านเองมาเช็คดวงกันนะครับทำบุญตามศรัทธาก็คือตามศรัทธานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่ถ้าท่านใดทักที่เพจคือ ดูดวงตามปกตินะครับ แชร์แล้วนะครับสุริรัตน์ นะครับ ลีลากาถามว่าจะมีน้องไหมโอ้ทำไมวนคนเก่าเนาะมีสิมีสิต้องมีสินะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะมนชยานะครับมนชยาอยู่ไหมจ๊ะมนชยาคำถามที่2ไหมลูกคำถามที่2ใช่ไหมครับลูกขอเขาเจริญรัวหน่อยมนชยาอยู่ไหมครับมนชยาอยู่ไหมครับมนชยาอยู่ขอเขาเจริญรัวด้วยนะครับมนชยาเนาะนะครับนะครับนะ ทำบุญน้องหมาน้องแมวได้นะลูกจะได้มีบุตรที่ออร่านะมนชยานะครับมนชยานะมนชยาถามนะมะปางนะคำถามที่2ของมะปางนะครับวันพฤหัสนะครับ31 ตุลา 2534นะครับ ปีมะแม่อยากทราบว่าลูกในท้องเป็นบุตรหญิงหรือชายครับปัจจุบัน5 เดือนโอ้5 เดือนแล้วเหรอคนงามท้อง5 เดือนแล้วเหรอโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยมากๆเลยนะครับท้อง5 เดือนแล้วหนูระวังอย่ายกของหนักนะแล้วระวังอะไรใครไปไหนที่คนเดี๋ยวนี้โชคดีหน่อย ก็คือจริงๆผมจะบอกว่าถ้าไปตรงไหนที่คนเบียดเสียดพลุกพล่านต้องให้ระวังระวังเหลี่ยมระวังคมระวังโลหะเพราะเราตกปีที่เราบอกมันตกปีที่ต้องระวังก็คือตก3 4บวกกันที่7ต้องระวังเรื่องของหนักหรือเขี้ยวคมหรือเหลี่ยมนะครับนั่นคือสิ่งที่ระวังไว้นะคราวนี้ถามว่าบุตรนี้จะเป็นหญิงหรือชายครับน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงที่โคตรสวยก็ได้นะครับ น่าจะเป็นผู้หญิงที่โคตรสวยนะเราบอกให้ผู้หญิง มันขึ้นไพ่ High Princess นะ High Princess เนี่ยเป็นบุตรถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่สง่างาม มีบุญบุญญาธิการแต่ผมเน้นเป็นผู้หญิงนะผมเน้นเป็นผู้หญิงจะว่าเอ้าหมอผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผมเน้นเป็นผู้หญิงผมมีโอกาสทายผิดไหม10 คนจะผิดประมาณ3 คนนะผิด10 คนจะผิดประมาณ3 คนนะครับแต่ผมเน้นเป็นผู้หญิงมากกว่านะครับนะคอยดูต่อไปแล้วมาทักท้วงนะว่าเป็นบุตรหญิงหรือบุตรชายนะครับคำถามถามกี่คำถามก็ได้แต่ไม่ได้วันนี้ขออนุญาตวันนี้ขอคนละเต็มที่คือ3คำถามแต่ทุกคำถามคำถามแรกคือ1แชร์คำถามที่2คือ2แชร์คำถามที่3คือ3แชร์นะครับและวิธีการแชร์ไม่ถูกสแปมปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะแชร์ที่ Facebook ตัวเองเท่านั้นนะครับ แชร์ที่ Facebook ตัวเองเท่านั้นนะครับซื่อสัตย์ต่อตัวเองเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แชร์ลงกลุ่มได้ไหมการแชร์ลงกลุ่มต้องระมัดระวังกลุ่มที่ลงได้ก็เลยไม่ค่อยอยากจะอวยนะครับเรื่องกลุ่มนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ส่วนท่านใดอยากร่วมบริจาคหมอภัทรเนาะก็ร่วมบริจาคได้นะครับ0908893998เบอร์พร้อมเพย์นะเลขที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ285575803ที่หมอภัทรกดโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ปักหมุดไว้ถ้าเห็นปักหมุดไว้นะฮะที่หมอภัทรยิปซีโคราชธรรมนะธรรมรันกรนะครับจะเป็นบัญชีธนาคารนะครับมันจะเป็นบัญชีธนาคารกสิกรนะครับนะ0353853236นะครับพร้อมเพย์0864257688นะถ้าเห็นนะครับอ่ะมาต่อนิดนึงนะครับลูกเป็นบุตรหญิงนะครับขอ จะพูดอย่างนี้ละโคตรสวยเขาพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้หยาบคายนะ คือแต่ถ้าเป็นผิดเพี้ยนเป็นผู้ชายก็ว่าเป็นบุคคลที่จะอยู่ในวงการหรืออะไรที่มันแบบมันเด่นสง่ามีราศีเนี่ยนะบุตรดีบุตรดีมากครับบุตรดีมากนะครับนะครับ นะครับ นะครับเนาะไปซาวดูนะถ้าทายผิดพลาดอะไรก็มาต่อว่ากันได้เนาะมันก็ผิดพลาดกันได้แหละนะแต่หมอภัทรก็ยังยืนยันว่าเป็นผู้หญิงนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นอีกแนวที่เด่นดังแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะโอ้แต่หมอภัทรฟันธงว่าเป็นผู้หญิงก่อนนะครับ24คือชีวิตนะครับคุณแมนครับเกิดวันอังคารที่24กันยายน2534นะครับทะเลาะกันแรงมากไพ่อยากบอกอะไรครับอ๋อทะเลาะกับแฟนมากใช่ไหม ทะเลาะกันแรงมาก ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับเราหรือเขามันเหมือนกับใครบางคนที่มีสองใจและสองทาง มันเหมือนกับใครบางคน ที่มีสองใจและสองทางหรืออนาคตข้างหน้าอาจจะมีสองบ้านหรือแฟนหรืออาจจะมีแฟนสองแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับทะเลาะกันเรื่องอะไรครับถ้าถามว่าไพ่อยากบอกอะไรก็คือ ถ้าไม่ใช่คุณแมนก็เป็นฝ่ายที่ทะเลาะนะครับที่จะต้องแยกห่างกันไปแล้วก็มีคนใหม่มีครอบครัวใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ผมเห็นอย่างนี้นะครับผมเห็นว่าเป็นไพ่สองไม้นะครับต้องบอกในสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ ขอให้เจริญรัวนะครับนะฮะขอใจรัวขออนุญาตลงช่อง YouTube Channel นะครับนิยามในเรื่องของความรักนะครับช่อง YouTube Channel อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะนะครับ นะ